สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 083437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านนะคะ มาใน EP ที่ 430 ราคาเดียวนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับกล้องก่อนเนี่ยนะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อสีเงินนะจ๊ะ ปี 2469 ออกวัดพญาตค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญเส้นยันนะคะ แบบนี้เลย นะ สวยเดิมนะคะ เหรียญเดิมๆเลยค่ะ เนื้อสีเงินนะคะ องค์นี้ รายการที่ 2 ค่ะ 300 บาท เหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 นะคะ เนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้ 300 บาทจ้ารายการที่ 2 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ถักเชือกเก่าๆมาแบบนี้เลย เป็นด้านในนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้นะ เขาเรียกอะไรอะแต่ว่า มีน้ำหนักค่ะ มีน้ำหนักตะกรุดนะคะ มีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ ตะกรุดถักเชือกเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าๆกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าๆกันน้ำได้ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 3 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 รายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่ 1 ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่ 1 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเหรียญเป็นยันสวยนะคะ ยันสวย เส้นเหรียญแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหรียญ เนี่ยนะ เส้นเหรียญ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดสวนขันรุ่นที่1รายการที่4 300 บาทค่ะ รายการที่4รายการต่อไปนะจ๊ะรายการที่5รายการที่5ค่ะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อสีทอง องค์นี้นะคะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์แต่งนะคะพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทองสวยทองสว่างแบบนี้เลย นะคะ ใต้ฐานเป็นโค้ดค่ะ สวยเดิมนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่5 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่5พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทองแบบนี้300 บาทรายการที่5จ้ะรายการต่อไปนะจ๊ะรายการที่6องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญหลวงพ่อทบเนื้อไม่ทราบเนื้อนะคะเป็น เนี่ยนะเป็นเนื้อแบบนี้เลยอะนะคะสวยๆหน้าตาท่านชัดเจนค่ะเม็ดตาสวย แล้วก็มีโค้ดด้วยนะคะองค์นี้ เดิมๆเลยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนปี25118นะคะ ด้านหลังเป็นปี2518สวยๆแบบนี้เลยค่ะเหรียญเดิมๆเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่6 300 บาท นะคะ300 บาทค่ะรายการที่6เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่6ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่7เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยสวยเดิมนะคะสวยเดิม สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่7นะคะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่7เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่7รายการต่อไปค่ะรายการที่8เป็นวัดพลับนะคะวัดพลับเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย นะคะวัดพลับเนื้อผงนะคะลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยค่ะรายการนี้รายการที่8 300 บาทนะคะรายการที่8พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะหรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยจาก 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการค่ะไม่บวกเพิ่มนะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะถ้าน้องถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะโทรมาแล้วน้องยังไม่ได้รับสายน้องต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยบางทีน้อง ทำงานหลายอย่างนะจ๊ะนะ ถ้าน้องเห็นแล้วก็เดี๋ยวน้องรีบโทรกลับเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 9 องค์นี้ค่ะเป็นพระอะไรนะ ปางเปิดโลกนะคะ เนื้อว่านบุเงิน องค์นี้ค่ะเป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ ปางพิมพ์เปิดโลกนะ ปางเปิดโลก สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ น้องได้มาสภาพเดิมๆมาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย 300 บาทจ้ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ 300 บาทนะจ๊ะ รายการนะคะ ทุกรายการเลยมากรอบแบบไหนก็ไปกรอบแบบนั้นเลยนะจ๊ะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 9 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินลงรักเก่าๆนะคะ องค์นี้แห้งๆเลยค่ะ เนี่ยนะ พระผงสุพรรณเนื้อดินลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ คราบลักเก่าๆ รายการนี้รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย เนื้อสีเงินแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะจ๊ะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 11 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปี 2517 รุ่นเจริญพรบน เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆ เดิมๆนะคะ ขอบข้างจ้ะ เนี่ยนะคะ มีโค้ดด้านหน้าด้วยนะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิมปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 12 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อสีเงินค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2506 ค่ะ เนื้อสีเงินเก่าสวยสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวย สภาพแบบว่าเคยผ่านการใช้มานะคะ เคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญรายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะ รายการที่14นี้เป็นเหรียญไม่ทราบหลวงพ่อเลยค่ะองค์นี้นะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆค่ะองค์นี้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะยันแบบนี้เส้นเหรียญสวยนะจ๊ะพี่นี่นะ เส้นเหรียญแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมค่ะสวยเดิม เนี่ยนะคะเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆรายการที่14ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่14สวยๆนะคะ300บาทรายการที่14ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่15เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณนะคะมีน้ำทองเห็นน้ำทองชัดเจนเลยค่ะองค์นี้นะคะเห็นน้ำทองสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังปี2470นะคะตัวเหรียญ สวยเดิมนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่15 300บาท300บาทนะคะรายการที่15พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะ083 437 4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะสายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะจ๊ะจะได้ไม่พลาดกันเนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหนโทรมาแล้วน้องยังไม่ได้สะดวกรับสายน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะถ้าน้องเห็นแล้วนะน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยบางทีน้องไม่ว่างนะคะน้องต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะน้องทำงานหลายอย่างมากนะคะ นะ รายการนี้จะรายการที่15 300บาท รายการต่อไปนะคะรายการที่16ค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จวัดเกตเนื้อผงนวลๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะเนื้อผงก็แห้งๆเก่าๆนวลๆแบบนี้เลยค่ะ มวลสารชัดเจนนะจ๊ะ องค์นี้นะมวลสารสวยชัดเจนแบบนี้เลย นะคะรายการนี้ค่ะรายการที่16 300บาท300บาทนะคะรายการที่16จ้ะ พระสมเด็จนะคะพิมพ์วัดเกตเนื้อผงนวลๆหนึบๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ300บาทรายการที่16นะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่17เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะเห็นเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลย นะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมนะคะสวยเดิม รายการนี้นะคะรายการที่17ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่17 เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยเดิมแบบนี้ รายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 18 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย รักแห้งๆร่อนๆนะคะ ทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นหนุมานค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนี่ยนะคะหนุมานนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงกันน้ำได้แบบนี้เลย มาสภาพเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 19 นะจ๊ะ 300 บาท 300 บาทจ้ะรายการที่ 19 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหล่อคอน้ำเต้าค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะ ตัวเหรียญเก่าๆคราบสีดำๆเป็นลานะคะ คราบสีดำๆเป็นลา เก่าแห้งมาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆมาแบบนี้เลย เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญคอน้ำเต้านะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อผงเก่าๆหนึบๆมวลสารชัดเจนนะคะ คราบกุสวยๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง คราบกุคราบเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆหนึบๆเก่าๆคราบกุสวยๆนะคะ รายการนี้รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย รายการนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างรายการที่ 22 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้300 บาท 300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ รายการที่ 22 ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะนะ ถ้าน้องยังไม่ได้รับโทรศัพท์ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ น้องอาจจะยังไม่ว่างนะคะ น้องเห็นจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ รายการนี้จะรายการที่ 22 300 บาท ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะจ๊ะ300 บาทค่ะทุกรายการ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานสวยเดิมเก่าๆแห้งๆแบบนี้รายการที่ 23 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ เนี่ยนะ พระซุ้มกอเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนแร่ดอกมะขามสวยๆนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังสภาพเคยผ่านการใช้มานะจ๊ะพี่ นี่นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ ซุ้มกอเนื้อดินไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ สวยเดิมแบบนี้เนื้อดินแห้งๆ รายการที่ 24 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆมีรอยจานยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆมีรอยจานยันแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย รายการที่ 25 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 25 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 17 เนื้อสีเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 17 นะคะ เนื้อสีเงินสีสวยแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยัน ไม่ทราบรุ่นจ้ะพี่ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง เส้นเหรียญสวยๆนะคะ เส้นเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแปะตังแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลย เปิดหน้าเปิดหลัง รายการนี้รายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นอันนี้เป็นพระรูปหล่อเนื้อสีเงินนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ สีเงินเงินแบบนี้เลยเก่าๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเลยอะนะคะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะจ๊ะพี่ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะ สายด่วนปิดด่วนกันมาได้นะคะ ถ้าน้องยังไม่ได้รับสายน้องต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ บางทีน้องทำงานหลายอย่างนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ น้องเห็นเดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ